สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับช่องคอมเมนต์ดี Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้แปลคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับผมที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมนะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับ ซึ่งนัดนี้นะครับทีมชาติไทยก็ชนะทีมชาติเวียดนามไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปฟังคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ รอบแบ่งกลุ่มหรือรอบน็อกเอาท์เนี่ย คอมเมนต์ต่อไปครับ การป้องกันชุดนี้ของเวียดนามดูช่างน่าเบื่อ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามยังอ่อนมาก ไม่ฉลาดพอ และไม่มีจิตวิญญาณในการแข่งขันเมื่อเจอประเทศไทย ต่อไปนะครับ ไทยควรพบกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างเวียดนาม ไม่เช่นนั้น ไทยจะไม่แข็งแกร่ง การเสิร์ฟของไทยทั้งหมดนั้นไม่ยาก ทุกคนต้องปรับปรุงการเสิร์ฟของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยเล่นท่ายากได้เก่งมาก หลอกทีมเวียดนามได้ง่ายๆ วอลเลย์บอลของเวียดนามต้องซ้อมเล่นท่ายากแบบนี้บ้างแล้ว ต่อไปนะครับ สุภัตราเก่งมาก รวดเร็วทันใจดี ต่อไปนะครับ ทีมวอลเลย์บอลที่โหดที่สุดคือฟิลิปปินส์ทั้งชายและหญิง คอมเมนต์นี้น่าจะออกแนวประชดประชันกันนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เวียดนามมีผู้เล่นที่ดี แต่ไทยเล่นดีมาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เวียดนามเล่นดีแต่ในบ้าน แต่เมื่อออกไปพวกเขาก็เป็นอัมพาต มีปัญหาทางด้านจิตใจ นี่คือเหตุผลที่เวียดนามไม่สามารถไปไกลจากบ้านได้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ถึงเราจะแพ้ แต่วันนี้เราก็ทำได้ดี เจอกันรอบชิงนะ ทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ การเล่นของเบอร์สี่นั้นช่างน่าเบื่อเหลือเกิน ต่อไปเลยนะครับ แพ้ทีมชาติไทยเสมอ เป็นการเล่นเกมที่แย่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ไทยนั้นมีสไตล์การเล่นที่หลากหลาย เวียดนามต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สาวไทยสวยมาก แนวรับของทีมเวียดนามนั้นอ่อนเกินไป ต่อไปนะครับ เบอร์สี่ของทีมชาติไทยนั้นช่างน่ารักเหลือเกิน เราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว พยายามต่อไปเวียดนาม ต่อไปนะครับ โค้ชห่วยมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ สู้เพื่อชาติต่อไปเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับ สาวๆของเรากล้าหาญมากจนถึงวินาทีสุดท้าย หวังว่าจะได้พบกับประเทศไทยในอีกรอบสุดท้าย ยินดีด้วยประเทศไทย แล้วก็ได้มีคนมาตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ แฮนด์บอลชายหาดของเราชนะแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ เมื่อไหร่เราจะได้เข้าร่วมการแข่งขันระดับทวีปและรอบคัดเลือกระดับโลก ยังคงแพ้ไทยเสมอ แต่ก็ยังดีกว่าทีมชาย เห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆ นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้เห็นเวียดนามเล่นได้ดีขนาดนี้ ต่อไปครับ วันนี้เวียดนามเล่นได้ดี นอกจากทังทุยและปิตุเย เพราะเธอนั้นได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว วอลเลย์บอลชายหญิงเทียบไทยไม่ได้แล้ว ห่างเริ่มสั้นขึ้นเรื่อยๆ ไทยยังดีกว่าแต่ต้องเสียเหงื่อเพื่อชนะในนัดนี้ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ หกเซียนของทีมชาติไทย บุกไปเล่นบอลต่างประเทศ แม้แต่นุศราต้อมคำ ยังคว้าแชมป์ตุรกีกับเฟเนบาเช่ ชุดใหม่ของหกในตอนนี้ สามในทีมญี่ปุ่นและสองในตุรกี ทีมชาติไทยชอบให้เวียดนามหนึ่งเซตเสมอ ต่อไปครับ ไม่ต้องทุ่มตัวสุดในแมตช์นี้ เจอกันในนัดสุดท้าย ทีมชาติไทยป้องกันได้ดี ต่อไปครับ ชนะหนึ่งเซตครั้งแรกกับไทย คะแนนช่างต่างกันมาก ต่อไปครับ เราต้องแข่งขันกันในทัวร์นาเมนต์นานาชาติด้วย เวียดนามไม่มีทัวร์นาเมนต์นานาชาติเลย ต่อไปครับ ไม่เป็นไร จำได้ว่านานมากแล้วที่เราไม่ได้เซตกับประเทศไทยเลย แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย แล้วมาพบกันในนัดชิง ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับ ที่ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยนะครับ ก็เอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับ โดยเซตแรกนะครับ ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้คะแนน สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และเซตที่สี่นะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ครับในแมตช์ต่อไปนะครับ ทีมชาติไทยก็จะพบกับทีมชาติมาเลเซียนะครับ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกา ครับสุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ